สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้อง Grand Deluxe Pool View นะคะ ที่ ไอดีลลิคคอนเซปต์รีสอร์ท นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ติด กับสระว่ายน้ำเลย นี่ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบพักเตียง twin นะคะ หรือว่ามากับเพื่อนอยากได้เป็นห้องเตียง twin ห้องนี้เหมาะสำหรับท่านเลยค่ะ เพราะว่าห้อง Grand Deluxe Sea View จะเป็นห้องประเภทเดียวที่มีเตียง twin ของรีสอร์ทไอดีลิคนะคะ มีแค่ห้องประเภทเดียวและมีแค่สองห้อง ถ้าจะจองก็ add ไลน์เที่ยวสนุกทัวร์ได้เลยนะคะ ห้องนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะอยู่ใกล้สระว่ายน้ำ ห้องนี้โดยรวมจะแบ่งด้วยกันสามล็อกก็คือหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนตรงนี้จะเป็นเตียง twin bed สามจุดห้า ฟุตสองเตียงนะคะสำหรับลูกค้าพักหนึ่งท่านตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งท่านรวมเป็นสองท่านในห้องนะคะ ห้องนี้สามารถเสริมฟูกได้นะคะ แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมทีวี มุมเครื่องเล่นคาราโอเกะหรือว่าเอ่อเครื่องเล่น ดี วี ดี ดูหนังได้เลยนะคะ อีกโซนหนึ่งโซนนี้จะเป็นห้องสำหรับนั่งเล่นนะคะ สามารถเปิดปิดม่านได้นะคะ เพื่อดูวิว เอ่อของสระน้ำในตอนเช้านะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นมุมของผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม แล้วก็มุมชากาแฟนะคะ อีกโซนหนึ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นโซนของเอ่อห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำที่นี่โดยส่วนมากเขาจะแบ่งอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชักโครกนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำที่นี่จะเป็นกระจกใสแบบนี้นะคะคะ ด้านในจะมีฝักบัวสองฝักเหมือนเดิมนะคะ จะมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างสไตล์เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นสไตล์ loft นะคะ ก็คือปูนเปลือย แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็กระจกเงานะคะ ตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะ จะมีผ้าคลุม มีเป็น ตะกร้าใส่ผ้าร่มนะคะ จะมีเป็นกระเป๋าไว้สำหรับหิ้วของถือของในหลีเป๊ะของเราเองนะคะ ส่วนอ่างล้างหน้าตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะค่ะนี่ มีน้ำร้อนน้ำอุ่นบริการแบบนี้ทุกห้องนะคะ เป็นไงคะสำหรับห้องนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ แต่อีกไฮไลท์หนึ่งของห้องนี้ก็คือริมระเบียงตรงนี้เลยค่ะริมระเบียงตรงนี้จะเป็นริมระเบียงที่เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถเดินลงไปเล่นสระว่ายน้ำได้เลยซึ่งอยู่หน้าห้องของเรานี่เองนะคะคะ ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ at sign เที่ยวสนุกทัวร์สอบถามโปรโมชั่นดีๆ ราคาดีๆของ ไอดีลลิคคอนเซปต์รีสอร์ทได้กับเจ้าหน้าที่ของเที่ยวสนุกได้เลยนะคะ โอกาสหน้าเราไปห้องไหน ทริปไหน ติดตามได้ในคลิปต่อไปได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ